JK โนสวัสดีค่ะ แปลงนี้นะคะ ปรับลดราคาค่ะ ปกติขายอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่ตอนนี้นะคะ ปรับลดราคาให้ค่ะ เหลือเพียง แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพักพร้อมพื้นที่ใช้สอยกว้างๆ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน ตำบลน้ำคอก จังหวัดระยองค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนแบบร้อนเงินค่ะทุกท่าน แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ปรับลดราคามาแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านเปิดเป็นกิจการค้าขายก็ได้นะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ นสสี่จอคุดแดงนะคะ แปดสิบสี่ ตารางวา สนใจสอบถามหรือนัดชม ติดต่อทักคุยได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ